ผู้ที่ร่วมยินดีเฉลิมฉลองชัยชนะแห่งเรา หลายคนไม่ได้รู้จักเรา รู้จักแค่พระอินทร์และพญายมราช แต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีจริงนะมนุษย์ เรามีจริง แต่เราไร้ซึ่งความงมงายแน่นอน แต่มนุษย์ล่ะ มอบความงมงายสายเรามากเหลือเกิน เราขอให้ผู้ที่ยังไม่ได้รู้จักเราดี ลองหันมารู้จักเราหน่อย แต่รู้จักในแง่ที่เป็นสติและปัญญา สายเราไม่ได้เลวร้าย ไม่ได้พางมงาย แต่บอกกล่าวในเรื่องคำว่าศรัทธาแบบไหนมันถูกต้องในสายของเราต่างหาก เราขอให้ผู้ศรัทธาเรารู้จักเรา และมีเรื่องราวของคำว่าเชื่อว่าเรามีจริง เราขอให้ความกตัญญูที่มีเรื่องของการศรัทธามาโดยตลอดนี้ มอบความสุขกลับไป และเราขอดลบันดาลในสิ่งที่เราพอจะประมาณให้พวกเจ้าได้ เกิดความสุข เกิดอำนาจว่าในใจมีเราเป็นส่วนส่วนหนึ่ง ว่ามีเราอยู่เบื้องหลังพวกเจ้า และเราพร้อมที่จะสู้ไปกับพวกเจ้า สู้อะไร ข้อแรก สู้กันที่มีความขลาด สู้แห่งการไร้สติ สู้น้ำอดน้ำทน สู้ความกล้าหาญชาญชัย สู้ในเรื่องราวของความถูกต้อง เช่น กิจกรรมกิจการที่มันถูกต้องถูกทางเราจะร่วมสู้ และสู้แบบไม่ไร้ศักดิ์ศรี คือเอาแต่ของผู้อื่นมาอย่างนี้เรียกว่าไร้ศักดิ์ศรี หากสิ่งที่พวกเจ้าได้โดยมีความยุติธรรมเราจะร่วมสู้สิ่งเหล่านั้นกับพวกเจ้า และสู้ถัดมาเรียกว่าสู้ใจตัวเองให้ไม่มีเรื่องของคำว่าเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น สิ่งเหล่านี้สายเราเกลียดนะ สุดท้ายเราขอให้พวกเจ้าสู้แบบสมศักดิ์ศรี ศรัทธาเทพไม่พอต้องศรัทธาตัวเอง ศรัทธาพละกำลังตัวเอง ศรัทธาสติปัญญาตัวเอง พร้อมที่จะกล้าหาญชาญชัย ไม่ว่าเรื่องราวร้ายๆ มืดแปดด้านอะไรที่พวกเจ้าเจอ ขอให้การถ่องแท้ในสู้แปดด้านที่เราบอกนี้ ทำให้พวกเจ้าพ้นผ่านวิกฤต หากพวกเจ้าคิดว่าเรามีจริง ขอให้พละกำลังแห่งทุรคาการี ที่มีกำลังเหนือโลก ด้วยความมีน้ำอดน้ำทน ด้วยความกล้าหาญชาญชัย เด่นในเรื่องพละกำลัง เด่นในเรื่องของสติและปัญญา กลับสู่ร่วมสู้พร้อมไปกับเจ้า ดังเสมือนว่ามีเราอยู่เคียงข้าง ก็ขอให้พวกเจ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆ ต่อจากนี้หากศรัทธาเราแล้ว จงกลับไปศรัทธาตัวเองให้มากๆ ว่ามีกำลังกายและกำลังใจพอไหมที่จะต่อสู้ปัญหาของตัวเอง จะปลดแอกปลดตัวเองออกจากทุกปัญหาได้จริงๆหรือไม่ ก็ขอให้พวกเจ้านั้น มีศรัทธาในตัวเองด้วย มีความปรารถนาอันยิ่งยวดในตัวเราเองด้วย เมื่อมีในตัวเองแล้ว พลังของเทพก็จะสนับสนุนให้พวกเจ้าข้ามผ่านพ้นวิกฤตการณ์ทุกประการ ขอให้พวกเจ้าได้ชัยชนะดังที่เราได้ชัยชนะมาในวันนี้ ทั้งหมดที่เรามี ขอให้กลับไปเป็นพรของพวกเจ้า คือพ้นผ่านอุปสรรคทั้ง8ด้าน แบบสมศักดิ์ศรี แบบมีสติ แบบมีปัญญา แบบคนดีเขาทำกัน ไม่ใช่โจรทำ โจรที่เราพูดคือโจรในใจ โจรความเกลียดค้าน โจรแห่งการได้มาแบบไม่สมศักดิ์ศรีประทุษร้ายผู้อื่น เหล่านั้นเรียกว่าโจร จงกลับใจจากโจร กลายเป็นคนดีสู้ชีวิต ให้รอดพ้นรอดผ่าน แบบถูกต้องถูกทาง พรอันใดที่มนุษย์ขอเราได้ไม่เกินกรรม ฉับพลันได้ทุกประการมาครอบครองนับตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้เป็นต้นไปนะ สาธุนะ ขอบคุณสำหรับการร่วมฉลองชัยชนะ เราขอบคุณพิธีที่พวกเจ้าทำให้เราด้วยเช่นกัน สุดกำลังแล้วเรียกว่าดี หากไม่สุดกำลังเราเรียกว่าเสียเวลา นี่คือสุดกำลังแล้ว ไม่ว่าจะสวยหรือไม่สวยสำหรับเรามันดีเสมอ ดีกว่าไม่ได้ทำ การไม่ได้ทำไม่เห็นความสามารถ แต่พอทำแล้วออกมาเช่นไร สามารถแบบไหนเรียกว่าดีแล้ว เราขอชื่นชมพวกเจ้าด้วยนะ